สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องการทำน้ำหมักชีวภาพจากปลานะครับ ปลาที่นำมาทำก็ได้ทั้งนั้นนะครับ จะเป็นเศษปลาหรือหัวปลาหางปลาขี้ปลาได้ทั้งนั้นนะครับ จากแม่ค้าที่เขาทำเหลือก็ได้นะครับ หรือจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ พวกกุ้งหอย หอยเชอรี่อะไรพวกนี้นะครับ ได้หมดก็จะเป็นน้ำหมัก ที่ทำจากเนื้อสัตว์นะครับ ได้ทั้งหมด ส่วนของผมนี่เป็นปลาสร้อยนะครับ ที่ซื้อเข้ามานะครับ จากตลาดนัดพอดีเห็นเขามี ปลาที่สับไว้แล้วนะครับ ก็เลย ได้โอกาสนำมาทำน้ำหมัก เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมานั่งสับเองนะครับ ปลาที่นำมา ทำน้ำหมักนะครับ หรือหอยเชอรี่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เราควรจะสับ หรือบดให้มันละเอียดซะก่อน อันนี้เขาก็บดนะครับ ก็ดีเลยนะครับ ไม่ต้องมาเสียเวลามานั่งสับ นั่งบด ส่วนผสมก็มีเนื้อปลานะครับ อันนี้ผมใช้ครึ่งกิโลนะครับ ซื้อมาครึ่งกิโล ก็จะใช้กากน้ำตาลเท่ากัน ก็คือใช้ประมาณครึ่งลิตรนะครับ แต่น้ำหนักมันอาจจะมากกว่านิดหน่อย เพราะว่า เป็นของเหลวที่มีความข้น อันนี้ก็จะเป็น น้ำหมัก จากสับปะรดนะครับ อันนี้ก็เป็น จุลินทรีย์หน่อกล้วย น้ำหมักจากสับปะรดและจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ เราก็จะใช้เพียงเล็กน้อยนะครับ อาจจะประมาณสัก100 กรัมนะครับ อย่างละ100 กรัมแล้วก็คือ1 ขีด และนี่จะใช้น้ำอยู่ที่1 กิโลครึ่งก็คือ 3 เท่าของ น้ำหนักปลาที่เรานำมาทำน้ำหมักนะครับ วิธีทำก็ง่ายๆครับ เราก็หาภาชนะ มานะครับ เราก็เอาปลานะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็คนนะครับ คนให้มันแตกสักหน่อยหนึ่งมันเป็นก้อน แล้วก็ใส่ กากน้ำตาลนะครับ คนไปเรื่อยๆ ถ้าไม่มีกากน้ำตาลก็ใช้น้ำตาลทรายแดงก็ได้นะครับหรือเป็นพวกน้ำอ้อยก็ได้อะไรก็ได้นะครับที่เป็นของหวาน บ้านใครที่ทำอ้อยนะครับ ก็ถ้าสามารถเอาอ้อย มาหีบเป็นน้ำได้ ก็ใช้ได้นะครับก็ดีซะอีกนะครับก็ประหยัด ไม่ต้องไปซื้อ น้ำหมักจากสับปะรดถ้าใครไม่มีน้ำหมักจากสับปะรดนะครับเราก็ใช้ พวกเปลือกสับปะรดก็ได้นะครับหรือเนื้อสับปะรดก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะใช้อะไร พวกสับปะรดนี่ก็จะมีคุณสมบัติก็คือจะช่วย ย่อยสลายพวก ปลาได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่า สับปะรดจะเป็นค่าของกรด ค่อนข้างดีนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่ง กลิ่นของเขาก็จะช่วยดับกลิ่นของ สัตว์ที่เราเอามาหมักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เวลาเราหมักกลิ่นมันค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ ก็สับปะรดก็จะช่วยดับกลิ่นได้นะครับ หรือใครจะใส่มะกรูดไปสักลูกนึงก็ได้นะครับ นี่น้ำหมักสับปะรดอันนี้ก็เป็น จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ จุลินทรีย์หน่อกล้วยก็เพิ่มจุลินทรีย์เข้าไปช่วยในการย่อยสลายนะครับ ก็ใช้เล็กน้อยนะครับประมาณสักขีดสองขีดก็แล้วแต่ จะเห็นว่ากลิ่นค่อนข้าง จะ เป็นที่ชื่นชอบของพวกแมลงวันนะครับ ก็แมลงวันก็เริ่มมาแล้วนะ การใส่ น้ำหมักสับปะรดลงไปหรือว่าพวก มะกรูดก็จะช่วยดับกลิ่นได้ในระดับหนึ่งนะครับ เมื่อคนเข้าที่ก็แล้วนะครับก็เอาฝาปิดนะครับ เอาฝาปิดนะครับ พอปิดแบบนี้นะครับก็ไม่ต้องให้สนิทมากก็ได้นะครับเพราะว่าการหมัก ก็จะมีแก๊สนะครับเกิดขึ้น มันก็จะมีทางระบายขึ้นออกมานิดหน่อย แล้วที่ดีที่สุดนะครับก็ควรจะเปิดนะครับเปิดคนทุกวันทุกวันนะครับเพื่อกระตุ้นการทำงานของจุลินทรีย์ให้ได้ดีขึ้นนะครับ หมักทิ้งไว้นะครับประมาณอย่างต่ำ1 เดือนนะครับพวกที่เป็น เนื้อสัตว์นะครับต้องหมักนานๆหน่อย ถ้าให้ดีนะครับก็2 เดือน3 เดือน ก็จะยิ่งดีนะครับเพราะว่า จุลินทรีย์จะทำการย่อยสลายนะครับพวกธาตุอาหาร ให้มีโมเลกุล หรือ อนุภาคที่เล็กลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งพืชสามารถ ดูดหรือซึมเอาไปใช้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ สามารถเอาไปฉีดพ่นทางใบก็ได้นะครับในอัตราส่วนที่ 1-2 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรหรือประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ20 ลิตรนะครับหรือจะไปราดรดทางดินก็ได้นะครับเพื่อเพิ่มจุลินทรีย์ให้กับ ทางดิน แล้วก็เพิ่มธาตุอาหาร ประโยชน์ของน้ำหมักปลานะครับ ก็จะช่วยทำให้การเจริญเติบโตของพืชได้ดียิ่งขึ้นนะครับ พืชหัวก็ดีนะครับพืชกินหัวพวกแครอท พวกผักกาดหัวหรือถั่วลิสงนะครับก็จะทำให้ หัวของมันนะครับใหญ่ยิ่งขึ้นนะครับดีขึ้นนะครับ เวลาฉีดพ่นนะครับก็ควรฉีดพ่นในช่วง วันที่มีแดดนะครับ ช่วงสายๆหรือช่วงเย็นๆนะครับ เพราะว่าช่วงวันที่มีแดดใบเขาจะ ปากใบนะครับเขาจะเปิด ถ้าไปฉีดช่วงที่ปากใบปิดฉีดไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่า สารอาหารที่เราฉีดพ่นจะไม่ได้ซึมเข้าสู่ทางใบนะครับก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้ก็คงเป็นประโยชน์สำหรับท่าน ผู้ชมบ้างนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมจนจบ นะครับ หากต้องการทราบว่าผมทำวิดีโออะไรบ้างนะครับก็กดติดตาม เพื่อเข้าไปชมวิดีโอทั้งหมดของผมได้และมีการแจ้งเตือนจาก YouTube นะครับว่าผมทำวิดีโออะไรใหม่ๆบ้าง ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ